ยังหลับอยู่เลย ไปดูดิไปดูไอ้เด้ง
มันไม่ตื่น
หมูเด้งมันหลับอยู่อะ
แม่มันเฝ้าอยู่
นี่แม่หมูเด้ง
มันนอนอยู่ มันไม่ยอมตื่นสักที เอ้ยมาไอ้ มันขโมยข้าวกิน
มามามานี่มาแล้วเด้งมาแล้ว โอ้ยมันน่ารักว่ะพี่นุ้ย
มันมาแล้ว
หมูเด้ง
มันมาแล้วรออะไรถ่ายเลย
เร็วๆดิถ่ายดิถ่าย
ถ่ายเลย
น่ารักจริงๆ
รออะไร
ป้าเขาตื่นแล้วป้า เขาตื่นแล้ว หมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้ง พี่น่ารักพี่นุ้ยถ่ายดีน่ารักอะ
ฮิปโปตกใจอะมันบอกว่าตัวอะไรวะ
100% สูง100%
อ้าว
อ้าวหายไปไหน
แม่
แม่มัน
ยังไง
แม่เงียบยืด เด้งน่ารักกว่า
โดนแม่บังแล้ว
แอบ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 
มันแอบไม่ให้คนถ่าย
แอบอยู่ใต้ท้องแม่
ไม่ให้คนถ่าย
แอบมองแอบถ่ายแล้วมึงวะ
กล้องมันหายไปไหน
มันซูมเยอะไปไงมันก็เลยมองไม่เห็นหมูเด้ง
เด็ก
ลงมา เดินไหม เรื่อยๆ ไปไม่รู้ยีราฟไปป่ะ หรือว่าไปดูงู ไปดูงูหรือยีร
กินนี่มีบาโรมาเลยเหรอ
ลงไหมแต่เราไม่ต้องลงได้ไหม
ได้ ที่เจ็ดไป
ตัวนู้นมันเห็นแล้วมันไม่มา นู่นตัวนู้นไม่ยอมเดินละ
ยืนนิ่งอย่างกระต่ายเลย มันลูดออกเลย
โอ้ยดูดึงเลย โหมันเยอะเลยอะ
มันให้แปรงฟันให้ ขโมยละ แล้วก็หลับ แบบนี้พี่ ไม่ต้องดีกว่าเดี๋ยวลูก
Массовые танцы, ребят. Прикол какой-то интересный. Ага. Что такое было, ребят? А вот как будто выпустили. Вот самого артиста выпустили, сейчас будет показывать спектакль. А я не знаю даже. А, кстати, может, для него, может, его спонсором,
ตัวนั้นน่ะก็น่าจะ